บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบ ที่ข้าพเจ้าพนิกนาถขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ ธารมาโน ทานิปารมีหิ จะทิสติยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมังจารามิโสถินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อันตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสาขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเต จันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยคคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตะ คุณโยคะวะสัปปวัตตัง อัสมิ ตยัมหิปิ ตเทวะยถาติทันเท เอกังวินา ตทิตะเร สมสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนะจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยัง อติทุทัสสัทธังวินยูหิปันติ ตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิจะทัจจุปลัพพนียังเกสัจจิ สุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุป สุทปะสาทฐานังปุญญัตถิกานามะสมุตตะมปุณณภูมังทุกขาปมุจจนมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสัจฉิกริยายุปนิตยสังสัมมากิเลสมะโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนัง คมนียเมวะตัสมาหิ ตังติรัตนังสารนังคตัมหารันตินทิวังคณเน สุนมัสสมานาปูเชมะจาปิชสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยารัสธารตาจะปุญเยนะตัฏฐาสุขเตสุขีภเวมุเตเชนะสัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสสยะจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสปาสาวิริโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตัง ศิรสานามามิโลกัสนาถาจวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิตัสสัตถุสัสเสสิโลกัสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทรัสธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโตสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธัมมังวิสิตังกโรติสังฆังวรันตัง ศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโต เก้า บทสวดนโมการอัฏฐกคถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทานโมมหาสังคัสสาปิสุวัฏฐศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถัสสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโม การัปปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมการัสสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกปิลวาทุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆาจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวาทุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆาจยานุนมยัม ปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยธาปินาหลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหัง ปัสสาเรยปัสสาริตังวาพาหังสัมนิเชยเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุวัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยวปนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหิมังธรรมสมยังทาขิตาเยวะปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิตรัตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมกังสุสารทิวเนตานิเขตวาอินสยานิราคันติปันติตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีขังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายาปริปุเรสันติติอัตโคภควา สักเกสุวิหารติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆาจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมา สัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตา ภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังนามสิกโรธภาสีสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสงภควา เอตทโวจา สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาพุทุสีหาวสันลีนาโลมังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาโสทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโย ปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตาปมกรังสุตวาภูทาสสาสนาเตสัมปาตรุงยานังอมนุทานศาสนาอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริสตังเอเกสาสานังอมนุสานมัทตุงอเปเกนัตมัทธคุงทิสาสัพพา พุตาอาหุงตัจจะสัพพังอภิญญายาวคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุพโส สัตตสาสาวิยคาภุมมากาปิลวัฏวะอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายาคานานาตวันติโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติทัสสายาคานานาตวันติโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลัสสหัสสายาคานานาตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตเอสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตเอสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชไคโกเวปุลาสวินิเวสนางพิญโยนังสัตสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชไคโกโสปาคสมิติงวนังปุรมทิสังราชาทัตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปูตาปิตาสภาโวอินทนามา มหพลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังทักขินาจติสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานัง อาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมาจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอุตรจติสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามา มหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตเอสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปุรมติสังทตรัตโททักขิเนนวิรูหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัตถลมนาอัฏฐังสุวเนกาปิโลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาโควาจนิกาสถามายากุเว ตุเวเนตุวิภูสวิปุโตสาจันทโนกามเสโทจกินนุทันตุนิทันจุจปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโนราชาชโนสโพอาคู ปัญจสิโคเจวติมพรุสุริวาชสาเอเตจัจเจจราชาโนคันธภาสาราชุภิโมทมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาลาสาตจกากัมพรสตราอาคูปายาคาสายาปิติยาวุนาทัตรัตถะจะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะขสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปกีวิสุทธจักขุเวหา ยสาเตวนมาชปตาจิตราสุปันนายิเตสนามังอภยันตตานาคาราชานามังสีสุปันนโตเขมมกาสิบุโทสันหาหิวาจาหิวยันตานาคาสุปันนาสรมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเทนะสมุทธังอสิตา ภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสาสิโนกาลกัญชามหาวิสมาสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจมหาราโทนมุตติสาสตัจจปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันเนยตวาภริงเสนังราหุภาธมุปาคมุงสัมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโนเสเทระรากายาสัพเพนานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมธมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานาคันตานิปุราคิตวาอาคูมันทวลากาวสุนังวาสโวเสโทสโกปาขบุรินทโทสเสเทระทากายาสัพเพนะนัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสาภูเทวาชลมาขิตกาดุวาริทกาจโรชาจะอุมาปพนิพาสิโนวรุณาสัทธรรมาจตุตาจะเนชกาสุเรยจิราอาคูอาคูวาโสเนสิโนทเสเทระทากายาสัพเพนะนัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตามาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปารขา มหาปารขาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเทระทากายาสัพเพนะนัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนาสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสาโอทาตคณะปาโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหารคชามิสกาเจสาสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสิตเสเทระทากายาสัพเพ นานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาปิสตายามากัตกาเจสาสิโนสัมพิตกาลามเสธา โชตินามาจะอาสวานิมมานาติโนอาคูวทะคูปรานิมิตาทะเสเทระทากายาสัพเพนะนาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสาสิโนโมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนะนาตวันติโนนามันวเยนะอาคาชุงเยจัจเจสัทธิสาสหตปะ วุตชาติมัคคีลังโอคตินนมนาสวังทะเคโมขตรังนาคังจันทวสิตาติตังสุพรหมาปรมาโตจะปุตาอิทิมโตสหัสสนังกุมารโรติโสจะโสปาคสิมติงมนังสหัสพัมมโลกานังมหาพรหมาปิติทิติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสาสิโสทะเสสอิสาอาคูปันเจกวสวัตติโนเตสัจจมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพระมเกมารเสนาภิกามิปันสกันหัสสมติยังเอทคันหัตถพันทั ทราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุจิตโกจินังอิติอัตถมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินา ตลมาหัจจสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคทนยันโตสุวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัจจสัพพัง อภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอามาติสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตปมกโรสุตวาพุทธาสสาสนังวีตระเคปกามุงเนสังโลมัมปีชยุงสัพเพวิเชสังคามาพยาติตายสาสิโนนุโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตัง อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานะจะเสวนาปูชาจะปูชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจะกะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจะจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุ ตถารัสสะสังคโหอนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานะจะธัมมจริยาจะ ยากะ ยาตะกานะจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปะปะ มัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะ สันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะ โสวะจัสสตาสมนานะจะทัสสนังกาเลนะธัมมะสากัจฉะเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรัมมจริยัจจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาชกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตติกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมปุตเสโตปริวานายีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธิมา เตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัตถสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานีธัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเห นานิกามิโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิคันหลัตถามุทานิพุติงโภชมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุราณางนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนบีชาวิโรนิชันธานิพันติทีระยะทายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยจายายังอิตราปชา อัตตตัน อัตตทันตัสสะโปสัสสนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตัง กะยิราตถารูปสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสาปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะอัฏฐตุมเหมา อนุสเวนะมาปรัมมะปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นะยะคะเหนะมาอาการะ ปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภัพพรูปตายมาสัมมโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตตนาวาชาเนยถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมา สมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถะยะธาตุมเหอัตตนาวาชาเนยถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyu, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā, taṃ tassa pesassa sukhāya honti, yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ. Dhammo have rakkhati dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe, na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca, ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมัทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสามิ กัลยาณังวา ปปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจเจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเรเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสกโรนตุสังขายังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคราสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายจาหิตายจาเมรักขันตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยภนามาเส ปุญญสีธานิกตัสสยานัตยานิกตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิถาเมจาปายะทิถาวาอัญเยมัชฌะตะเวริโนคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาภวะภเวและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่เกิดมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ